สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่น้อง FC นะ ที่ติดตาม ทีมงานมหาเฮงอยู่นะ ที่ติดตามแนวทาง ทุกๆแนวทางทุกๆตัวเลขจากทางช่อง สำหรับคลิปนี้นะ เป็นสายตรง <laughs> ให้ว่ามาวินาทีสุดท้ายของวิ่งขาดปัดนะแนวทางลาวพัฒนาเย็นนี้มีเฮลาวขาดปัดพี่น้อง FC เพิ่นมีเพิ่มเติมเข้ามาด้วยค่ะเด้อ นะ เพิ่มเติมเข้ามา กะ ให้พิจารณาเบิ่งเอา หลายท่านหลายคนอาจจะบอกว่าเอาแอดมินเจี๊ยบ เพราะว่าเพิ่นก็ คัดสรรที่สุดเนาะค่ะเนาะ สำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็ ให้เป็นแนวทาง เดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบจะเขียนให้ เพราะว่าเพิ่งจะว่างสาย <laughs> มาแบบด่วนๆพี่น้อง เอากับเพื่อมีโชคมีหมานับกันเพื่อมีโชคมีลาภเนาะก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น นะ มื้อนี้ก็ เย็นวันพุธที่ 6 กันยายน 2566 ลาวขาดปัด สวัสดีพี่น้องตอนค่ำๆแรงๆเนาะค่ะเนาะ เป็นจังไดเนี่ยพี่น้อง ก็ 6/9/66 ชุดเก่าของเพิ่นมี97เนาะค่ะเนาะ97กล้องตัวนี้จะแพลนไปโน่นจัง97 69 59 50แล้วก็58อันนี้คือชุดที่ปล่อยไปแล้ว อาจจะมีเพิ่มเข้ามา เพิ่นวงกลมไว้59เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูชุดที่เพิ่นปล่อยมา นี่คือชุด เดิม นะใครที่ยังไม่เห็นแต่ว่าคลิปนี้มีแนวทางชุด3ตัว มีหลักร้อยเข้ามาพี่น้อง มีแนวทางชุด3ตัวแล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาอีก3หาง นะแต่ว่างบหน่อยก็ วงกลมให้ละพี่น้อง เพราะว่าทุกๆแนวทางทุกๆตัวเลขมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็คัดสรรที่สุด อยากให้ FC มีโชคมีหมาน ก็ ชุดเดิม เด่น9รอง5จับคู่97 69 59 50 58เด่นสุดๆของเพิ่นที่เพิ่นให้ไว้ก็59เพราะว่ามันตรงกันกับ ทะเบียนรถแอดมินเจี๊ยบมื้อนั้นเพิ่นนัดเนาะนัดแต่เช้า นัด ไปพ้อกันแต่เช้า <laughs> อันนี้พอดีรถแอดสตาร์ทบ่ติดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้ไปเข้าร้านซ่อมใดโอ้บ่ายโมงหมดแล้วพี่น้องจึงได้ไปหาเพิ่นมันตรงกันเพิ่นว่าก็บ่รู้เด้อเพิ่นสิปล่อยชุดแนวทางตัวเลข59กับ58ไปฮอดก็ประมาณบ่ายโมงหมดแล้วพี่น้อง ก็เห็นเพิ่นให้มามี59ถ้าใครจะตามตัวนี้นะคะ เพราะว่าทะเบียนรถแอดมินเจี๊ยบมัน1859เนาะ เป็นตัวท้ายเป๊ะเลยพี่น้อง <laughs> เพื่อมีโชคมีหมาน เพราะว่าเพิ่นก็ว่า เด่น59สำหรับคลิปนี้ผู้ใดที่รอ3ตัว นะมาแบบใดไม่รู้ล่ะแต่ว่าเพิ่นเพิ่งจะวางสายไปแอดมินก็เลยถือโอกาสทำคลิปให้ FC แฟนช่องเฮาผู้ใดที่ติดตามอยู่ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพราะว่ามาแบบด่วนๆมาโค้งสุดท้าย ก็ว่าได้ ฝากตอน FC ตอนค่ำๆแลงๆหรือว่าใครที่ชอบอยู่แล้วมักตัวเดียวหาเก่ากับพิจารณามึงหรือว่าบ่มัก เพิ่นเด่นเก่าแต่ว่าข่อยมักหาจังซี่ก็อาจจะ58แต่ว่าตัววิ่งยังไม่หลุด ใครบ่มักนำเพิ่นจับ FC ก็จับเอาได้ นะ ก็ไม่รู้ว่า ผลออก ตรงตามที่เพิ่น คำนวณให้บ่นะคะ นี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายมื้อแลงก็จะเฮ่แล้วเอากะ พิจารณาเมืองเอาเนาะค่ะเนาะตัวเพิ่มไว้พี่เจี๊ยบจะเขียนว่าเพิ่มเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า เป็นแนวทางแบบว่า <laughs> มาแบบด่วนๆเลย เอาบางมือก็มีบางมือก็อาจจะบ่มีพี่น้อง FC นะ บางวันก็ไม่มี3ตัว แล้วแต่เพิ่น จับให้แต่ว่าคลิปนี้เพิ่นเพิ่มหลักร้อยมาให้คือ4คือ4นะ ตัวเด่นของเพิ่นคือหาเก่าอยู่แล้วหลักร้อยมาใส่ก็น่าจะเป็น 459พี่น้อง459นะคะ459เห็น FC ถามอยู่เห็นมีเจี๊ยบว่ามีชุด3ตัวเหรอคะว่าซั่นเอา459แล้วก็มีเพิ่มเติมจับคู่เด้อพี่น้องเด้อมี3 4 9 1แล้วก็10เอาพิจารณาเมืองเอา แอดมินเขียนไปตามที่เพิ่นบอกนั่นแหละ นี่ เห็นว่าพี่น้อง459นี่459นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เป็นแนวทางเท่านั้น นะ FC เห็นบ่ ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อของวิ่งขาดปัดแคปภาพนะคะด้านนี้ เห็นบ่พี่น้อง3ตัว ถ้าวันไหนมีก็จะลงให้ แต่เพิ่นว่าถ้าอยากได้4ตัวเอา3ไว้ทางหน้าเต้นไม่เจี๊ยบบ่เขียนดอก <laughs> นะเพิ่นบอกว่าถ้าผู้ใดอยากได้ แนวทาง4ตัว นั่นคือเอา3มาใส่กับ3 4เพิ่นนี่แหละจะเป็น3 4 5 9แต่ว่าแอดมินเจี๊ยบจะไม่เขียนนี่ก็คือบอกสู้กันฟัง ให้เป็นแนวทาง แอดมินเจี๊ยบเขียนให้เฉพาะชุด3ตัว4 5 9พิจารณามือเอา ฝากตอน FC ตอนค่ำๆแรงๆนะคะสำหรับ FC แฟนช่องแฟนเพจ เลยที่ติดตามอยู่ นะ อันนี้ก็วันที่6กันยายน2566แนวทางลาวขาดปัด เพิ่มเข้ามา ตอนค่ำๆแรงๆสิมักน้ำเพิ่นบ่พี่น้อง <laughs> หรือว่าใครที่มีหลักร้อยที่แม่นยำก็แต่ว่าแอดมินเจี๊ยบก็สังเกตเมืองกันตัวเด่นของเพิ่นก็มันก็หาเก้าเลยพี่น้อง นะ5995แต่ว่าเพิ่นก็ มีเพิ่มเข้ามาอีก3คู่3 4 9 1อย่าถิ่ม10เพิ่นสั่งวางจันล่ะ แต่ว่าถ้าใครจะชอบ4ตัวเป็น3 4 5 9แอดมินเจี๊ยบบ่เขียนนะคะเดี๋ยวจะว่าลายหางจะเขียนให้แต่ชุดแนวทาง3ตัวคือ4 5 9พี่น้อง4มาใส่หลักร้อยเพิ่นว่า สายตรงสายด่วน เพื่อเป็นแนวทางเด็ดๆเนาะค่ะเนาะเพื่อมีโชคมีหมานำกัน สำหรับทุกๆแนวทางทุกๆตัวเลขก็ให้พิจารณาดู นะถ้าจะท้ายคลิปแล้วเอาใครที่ ยังไม่เห็นเห็นบ่พี่น้อง ทางนี้กันท้ายคลิปแล้วนะคะแคปภาพแนวทางลาวขาดปัด ฝากคนละไลค์คนละแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานนะคะ นี่เห็นว่าพี่น้อง ชัดไหม ใครที่ติดตามอยู่ให้เฮงๆรวยๆ วันพุธ วันรอบที่ผ่านมากอะหลุดเนาะค่ะเนาะวันจันทร์หลุดจับคู่หลุด แต่ว่า ตัววิ่ง8ยังอยู่คือเก่า ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเมือง เอาแคปภาพนะคะท้ายคลิปแล้ว ใครที่ติดตามอยู่เห็นว่าพี่น้องชัดบ่ เอาฝากตอนคำๆแรงๆใครที่รอชุด3ตัวของวิ่งขาดปัดนี่แหละพี่น้อง4 5 9ใครอยากได้4ตัวเพิ่นว่าเอา3มาไว้ข้างหน้าแต่ว่าแอดมินจะบ่ได้เขียนเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้เฮงๆปังๆนะสวัสดีค่ะ